เรามารู้จักประโยชน์และหน้าที่ของฟันกันค่ะ
หน้าที่ของฟัน ช่วยบดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด ช่วยในการพูดและออกเสียงที่ชัดเจน ช่วยรักษารูปหน้าให้สวยงาม
วันนี้คุณครูจะสอนให้เด็กๆรู้จักอวัยวะในช่องปากของเรา อวัยวะในช่องปากของเราประกอบด้วย ฟันตัดด้านบน ฟันเคี้ยวด้านบน ฟันกรามด้านบน ฟันตัดด้านล่าง ฟันเคี้ยวด้านล่าง ฟันกรามด้านล่าง เหงือก แล้วก็ลิ้น ฟันของคนเรามีสองชุด ชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนมมียี่สิบซี่ฟันชุดที่สองเรียกว่าฟันแท้ มีทั้งหมดสามสิบสองซี่ เมื่อฟันน้ำนมหลุดออกไป ฟันแท้ก็จะขึ้นมาแทนที่ และถ้าฟันแท้หลุดออกไป ก็จะไม่มีฟันชุดใดขึ้นมาแทนอีก เมื่อเวลาเด็กๆกินอาหาร ฟันตัดด้านหน้าทั้งบนและล่าง จะตัดอาหารให้เหลือชิ้นเล็กๆ ฟันกรามจะบดอาหารให้ละเอียด
เรามาดูกันว่าฟันแต่ละซี่มีหน้าที่อะไร ฟันหน้าตัด ทำหน้าที่กัด และตัดอาหาร ช่วยในการออกเสียง ฟันเขี้ยวทำหน้าที่ตัด ฉีก และแยกอาหารออกจากกัน ฟันกรามน้อย พบเฉพาะในฟันแท้เท่านั้น ทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารร่วมกับฟันกราม ฟันกรามทำหน้าที่ช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร และยังทำงานร่วมกับฟันเขี้ยวในการควบคุมทิศทางและการเคลื่อนไหวของขากรรไกรอีกด้วย ต่อไปเป็นการดูแลรักษาฟัน
แม่ครับ น้องปันปวดฟัน
ไหนแม่ขอดูหน่อยสิจ๊ะลูก อืม สงสัยคงต้องไปหาหมอฟันแล้วล่ะ
คุณแม่ หมอฟันน่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวหรอกจ้ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ ไหนลองอ้าปากสิจ๊ะ
อา
นี่ไง เจอฟันผุแล้ว ไม่ต้องกลัวไป ฟันที่ผุเป็นฟันน้ำนม ซึ่งจะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนที่ การป้องกันไม่ให้เกิดฟันผุ หลังรับประทานอาหารเสร็จ จะต้องแปรงฟันให้สะอาด จนไม่มีแบคทีเรียหลงเหลืออยู่ และลดอาหารจำพวกน้ำตาล เช่นลูกอม ลูกกวาด หรือช็อกโกแลตได้ด้วยก็จะยิ่งดีมากเลยนะจ๊ะ เราควรจะเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์
อาหารที่ช่วยบำรุงฟัน
รับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุและวิตามินที่มีประโยชน์ต่อเหงือกและฟัน เช่นนม ฝรั่ง แตงกวา มะเขือเทศ และอย่าลืมมาพบคุณหมอเพื่อมาตรวจสุขภาพในช่องปากอย่างน้อยปีละสองครั้งด้วยนะจ๊ะ
การมาพบคุณหมอฟันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ลูกคิดเลยใช่ไหมจ๊ะ
ครับคุณแม่ ฟอฟันน่ารู้ ตอนมาแปรงฟันให้ถูกวิธีกันเถอะ วันนี้น้องปันขอแปรงฟันเองนะครับ
ได้สิจ๊ะลูก
ขั้นแรกบีบยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ให้เท่ากับด้านหน้าตัดของแปรง แปรงฟันด้านนอกขยับแปรงไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาสั้นๆ แปรงฟันด้านในขยับแปรงไปมาขึ้นลงขึ้นลง แปรงฟันล่างด้านนอกขยับแปรงไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาสั้นๆ แปรงฟันกรามด้านในขยับแปรงไปมาขึ้นลงขึ้นลง แปรงลิ้นไปมาขึ้นลงขึ้นลงสั้นๆ เท่านี้ก็แปรงฟันเสร็จแล้วล่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมแปรงฟันวันละสองครั้งตอนเช้าและก่อนเข้า